ที่นี่ narathiwat เขต สอง
อ่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่ narathiwat สอง รายการประชาสัมพันธ์ของสพป narathiwat เขต สอง นะคะซึ่งเป็นรายการที่เราจะเผยแพร่ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท narathiwat สอง ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อมการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้นะคะเพื่อให้ผู้เข้าสอบผู้ปกครองและท่านผู้ชมทุกท่านได้รับทราบความเคลื่อนไหวค่ะขอแนะนำผู้ร่วมรายการของเราในวันนี้นะคะท่านแรกค่ะนายธวัชแซ่ห้ำผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา narathiwat เขต สองนะคะและ
สวัสดีครับ
ท่านที่สองนะคะนางณภาพันธ์กุโนค่ะผอ.กลุ่มบริหารงานบุคคลค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ทั้งสองท่านก็มาอยู่ในรายการแล้วนะคะมีคำถามหลายคำถามมากที่อยากจะให้คุณผู้ฟังได้รับทราบคำตอบนะคะเริ่มจากคำถามแรกเลยค่ะท่านผอ.คะอยากถามว่าการการสอบบรรจุของ narathiwat เขต สอง ในครั้งนี้เนี่ยมีผู้สมัครมากน้อยแค่ไหนแล้วก็การเตรียมการของเราดำเนินการไปถึงไหนอย่างไรแล้วคะ
ครับจำนวนผู้สมัครทั้งหมดนะครับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คนนะครับ ใน สิบสาม วิชาเอกนะครับก็คือมี วิชาเอกภาษาไทย ภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์สังคมศึกษาพละศึกษานาฏศิลป์ดนตรีสากลคอมพิวเตอร์เกษตรกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษาประถมศึกษาและก็การศึกษาปฐมวัยครับ
ก็จำนวนผู้สมัครเนี่ย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน เป็นจำนวนที่เยอะมากทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นผู้สมัครสอบมากกว่า สองพัน คนขนาดนี้เชื่อว่าในบ้านเราหลายคนก็คงจะเป็นห่วงเรื่องสถานการณ์ในเรื่องของมาตรการดูแลการรักษาความปลอดภัยผู้เข้าสอบทั้งหมดค่ะทางเขต สอง ได้มีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะผอ.
ครับในส่วนของการเตรียมการนะ ในทุกเรื่องเราได้ดำเนินการมาคิดว่าสมบูรณ์อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วในขณะนี้ทั้งในเรื่องสถานที่ทั้งในเรื่องเอ่อการกำกับห้องสอบในเรื่อง ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะครับเพราะว่าบ้านเราสถานการณ์เกิดบ่อยนะครับก็เลยเอ่อเรามีการประชุมทั้งหมด สี่ฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายเขตพื้นที่เองทั้งปกครองของท่านนายอำเภอท่าน ทหารและก็ตำรวจนะเราได้มาประชุมแล้วก็วางแผนร่วมกันว่าเอ๊ะทำยังไงที่เราจึงจะมีความปลอดภัยในการที่ผู้ที่จะมาเข้าสอบเนี่ยนะจะต้องได้รับความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็มีการประชุมวางแผนว่าส่วนไหนใครจะเอาไปดูแลอย่างเช่นในการจัดสถานที่จอดรถนี่ก็จะให้ตำรวจนะซึ่งมี ตำรวจจราจรเป็นตัวยืนหลักอยู่แล้วส่วนในเรื่องความปลอดภัยด้านอื่นก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนายอำเภอสุไหงโกลกนะครับในเรื่องให้อาสาสมัครมา ช่วยดูแลตรวจค้นในเรื่องของการ เข้าสถานที่สอบตลอดจนให้เจ้าหน้าที่ทหารและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจในการดูแลความปลอดภัยรอบๆสถานที่สอบและภายในสถานที่สอบทั้งหมดครับ
ค่ะฟังอย่างนี้แล้วท่านผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้เข้าสอบผู้ปกครองหรือแม้แต่ท่านผู้ชมที่รับชมรายการของเราอยู่ก็จะได้มีความรู้สึกมั่นใจมากขึ้นนะคะกับการร่วมมือทั้ง หน่วยกองกำลังทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะเรื่องหนึ่งค่ะท่านผู้ชมคะในเรื่องของการสอบบรรจุครูเนี่ยตอนนี้หลายคนก็ติดตามข่าวทางสื่อทั่วไปโดยเฉพาะเรื่องของการทุจริตนะคะติดตามกันอยู่เพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยในเรื่องของการทุจริตในเรื่องของการสอบเนี่ยหลายคนก็อาจจะมีข้อกังวลค่ะผอ.อยากให้ผอ.เน้นย้ำนะคะเพื่อความสบายใจของท่านผู้ชมแล้วก็ผู้เข้าสอบค่ะ
ครับก็อยากจะกลับเรียนไปยังผู้ปกครองหรือว่าพี่น้องญาติพี่น้องของผู้สมัครตลอดจนผู้สมัครเองนะครับว่า เขตพื้นที่นราธิวาส เขตสองของเรานี้นะครับเราได้เน้นย้ำนะครับกับผู้ปฏิบัติทุกท่านในเรื่องของความโปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรมและก็สามารถตรวจสอบได้นะครับซึ่ง ในส่วนนี้การดำเนินการออกข้อสอบก็จะให้มหาลัย ในภาคใต้เป็นผู้ออกข้อสอบแล้วก็ทำการตรวจ กระดาษคำตอบและก็ประมวลผลมาให้เสร็จเรียบร้อยนะครับซึ่งคิดว่าความโปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรมในตรงนี้นั้นเราได้เน้นย้ำนะครับและก็ถ้าหากท่านมีข้อสงสัยว่าท่านสอบแล้วเอ๊ะเราน่าจะได้แต่ทำไมไม่ได้ก็สามารถใช้พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารมาขอดูคะแนนของท่านเป็นการส่วนตัวได้โดยเฉพาะผู้ที่เข้าสอบนะครับ และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเราได้เปิดหน้าเว็บไซต์ของเขตพื้นที่นะครับว่าถ้าท่านพบเบาะแสในการที่จะทุจริตคอร์รัปชันในการสอบครั้งนี้นะครับให้แจ้งมายังท่านผู้อำนวยการเขตคือผมเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก เก้า สอง ห้า ศูนย์ หก ถ้าท่านพบเบาะแสเรามีคณะกรรมการที่จะลงไปติดตามตรวจสอบและก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้จับกลุ่มสำหรับคนที่แอบอ้างหรือทำการจะทำการทุจริตในการสอบครั้งนี้เราเชื่อมั่นว่าของเราโปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะฟังอย่างนี้แล้วนะคะก็คงจะทำให้ผู้เข้าสอบที่มีการเตรียมตัวอ่านหนังสือ ด้วยตัวเองเนี่ยจะจะมีความหวังแล้วก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะผอ.คะไปกันที่ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลบ้างนะคะคุณณภาพันธ์กุโน
ครับ
ในในทีมงานของการเตรียมการเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญนะคะถามไปลงลึกถึงรายละเอียดของผู้เข้าสอบนิดนึงค่ะว่าจากการตรวจสอบหลักฐานเนี่ยผู้สมัครส่วนใหญ่แล้วเป็นคนในพื้นที่หรือว่ามีรอบนอกออกไปจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราบ้างหรือเปล่าคะ
ค่ะก็ ผู้สมัครส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่พื้นที่จชตนะคะคือปัตตานียะลาnarathiwatมีสงขลาบางส่วนรอบนอกออกไปก็จะมีพัทลุงบางส่วนสตูลบางส่วนแล้วก็นครศรีธรรมราชบางส่วนค่ะประปรายนะคะ
ก็จะมีมาบ้างจากต่างพื้นที่เพราะฉะนั้นจากผู้สมัครของเราซึ่งมีมากกว่า
มีบ้าง
สองพัน คนเนี่ยแล้วสนามที่สนามสอบที่เราใช้สอบเนี่ยก็เราใช้ถึงสี่สนามอย่างที่ท่านผอ.ได้เรียนให้ทราบไปแล้วนะคะคงต้องให้ผอ.กลุ่มได้เล่ารายละเอียดให้ฟังแล้วล่ะค่ะว่าสนามสอบแต่ละสนามสอบเนี่ยจะมีการสอบวิชาอะไรบ้างเราได้มีการเตรียมเรื่องแผนผังเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้เข้าสอบอย่างไรบ้างคะ
ค่ะอันนี้เขามีการเตรียมนะคะแผนผังมีทั้งแผนผังในอำเภอสุไหงโกลกว่าสนามสอบแต่ละแห่งอยู่ที่ไหนนะคะแล้วก็สนามสอบแต่ละแห่งนี่ก็แยกเป็นสนามแต่ละสนามสอบซึ่งจะมีแผนผังห้องสอบไปด้วยนะคะมีแผนผัง ห้องน้ำห้องอำนวยความสะดวกมีที่กรรมการกลางแล้วก็มีผู้เข้าสอบว่าห้องไหนห้องไหนนะคะสนามสอบที่เราใช้มีสี่สนามสนามที่หนึ่งก็คือสนามโรงเรียนสุไหงโกลกนะคะเป็นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอก็สอบทั้งหมดยี่สิบสามห้องนะคะจะมีภาษาไทยภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์แล้วก็เกษตรกรรมนะคะรวมยี่สิบสามห้อง สนามสอบที่สองก็เป็นสนามสอบโรงเรียนโรงเรียนบ้านสุไหงโกลกนะคะก็ ที่ห้องสอบทั้งหมดจะเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่หน่อยนะคะก็จะมีสามสิบห้าห้องนะคะผู้เข้าสอบก็แปดร้อยกว่าคน ก็เป็นวิชาเอกวิทยาศาสตร์พละศึกษา คอมพิวเตอร์นาฏศิลป์และดนตรีสากลนะคะสนามสอบที่สามก็จะเป็นสนามสอบโรงเรียนเทศบาลสามนะคะ จำนวนผู้เข้าสอบก็ห้าร้อยกว่าคนนะคะสอบวิชาเอกเดียวค่ะวิชาสังคมศึกษาซึ่งมีผู้เข้าสอบมากนะคะ จำนวนห้องก็ยี่สิบเอ็ดห้องนะคะ สนามสอบที่สี่ก็จะเป็นสนามสอบของโรงเรียน เทศบาลสี่นะคะก็มียี่สิบเอ็ดห้องเหมือนกันแต่ว่ามีวิชาเอกพละศึกษาเทคโนโลยีทางการศึกษาประถมศึกษาการศึกษาปฐมวัยและก็สังคมศึกษาบางส่วนค่ะ ก็ทั้งหมดสี่สนามสอบก็ สองพัน กว่าคนค่ะ
ค่ะเราก็ได้มีการเตรียม เตรียมอำนวยความสะดวกไว้แล้วอย่างที่ผอ.กลุ่มบริหารงานบุคคลได้เน้นย้ำไปเมื่อสักครู่นะคะว่าทั้งหมดของแผนผังเนี่ยเราได้ บรรจุไว้ในเว็บไซต์ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะ จากกรณีนี้คงจะไปต่อเนื่องกับเรื่องของการรักษาความปลอดภัยค่ะ ผู้เข้าสอบทุกคนจะต้องเตรียมตัวยังไง มีข้อปฏิบัติอย่างไรบ้างคะ
ค่ะผู้เข้าสอบนะคะจะเข้าประตูสนามสอบท่านจะต้องเตรียมบัตรประจำตัวผู้สอบนะคะซึ่งซึ่งเป็นบัตรสีชมพูนะคะขอยกตัวอย่างนะคะจะเป็นบัตรสีชมพูแล้วก็มีรูปถ่ายติดไว้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ผู้เข้าสอบนะคะก็นำเข้าไปนะคะแล้วก็ผ่านประตูได้โดยง่ายนะคะก็จะมีทหารพรานหญิงตรวจสำหรับสุภาพสตรีผู้เข้าสอบสุภาพสตรีนะคะ ในสนามสอบนี้เราจะให้ผู้เข้าสอบเท่านั้นนะคะกองเชียร์หรือพ่อแม่พี่น้องที่เป็นผู้ปกครองก็ให้รออยู่ข้างนอกนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ค่ะและทั้งหมดนั้นก็คงจะทำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบรายละเอียดของการเตรียมความพร้อมการสอบบรรจุครูในครั้งนี้นะคะ รายการของเรามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ คงต้องขอให้ท่านผอ.ธวัฒน์นะคะ มีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมในช่วงสุดท้ายนี้ขอเชิญค่ะ
ก็ฝากไปถึงผู้เข้าสอบทุกท่านนะครับว่า ให้มา ที่สถานที่สอบก่อนเวลานะครับถ้าหากว่าท่านมาช้าอาจจะ หาห้องสอบไม่เจอหาสถานที่สอบไม่เจอก็จะเป็นปัญหากับตัวท่านเองนะครับก็อยากให้ท่านมาดูก่อนว่าสนามสอบที่ไหนที่เราจะสอบและห้องสอบมันอยู่ตรงไหนอาคารไหนอย่างไรนะครับซึ่งเราจะเตรียมการก่อนสอบไว้อย่างน้อย หนึ่งถึงสองวันนะครับและที่สำคัญอีกประการหนึ่งที่เน้นย้ำก็คือเรื่องบัตรสีชมพูนะครับของผู้ที่จะเข้าสอบท่านอย่าลืมและต้องนำมาด้วยต้องแสดงให้เจ้าหน้าที่เห็นเพราะว่าเราเรากลัวในเรื่องของความไม่ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะ safety ตรงนี้ไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและที่สำคัญอีกประการหนึ่งที่อยากจะแจ้งให้ทราบก็คือวันนี้เราต้องการคนดีคนเก่งมาเป็นครูนะครับเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษานะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของความบริสุทธิ์ยุติธรรมในเรื่องการสอบนั้นขอให้ท่านเชื่อมั่นว่าเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาnarathiwatเขตสองมีความโปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรมเราเอาคนดีมาเป็นครูครับ
ค่ะขอบคุณท่านผอ.ค่ะผอ.กลุ่มบริหารงานบุคคลค่ะ
ก็จะขอฝากไว้อย่างหนึ่งนะคะว่า ตามที่ท่านผอ.ว่าต้องการคนดีคนเก่งนะคะนั้นน้องๆอย่าลืมอ่านหนังสือนะคะเพื่อที่จะได้เป็นผู้สอบได้เราต้องการอยากให้สอบให้ได้มากที่สุดนะคะ ประการที่สองก็คืออย่าลืมติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ซึ่งเว็บไซต์ของnarathiwatสองเนี่ยเราได้ลงไว้หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นแผนผังไม่ว่าข่าวคราวความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆนะคะติดตามได้ที่นั่นนะคะเราก็จะลงไว้เป็นระยะระยะค่ะ
ค่ะก็ คงจะได้รายละเอียดพอสมควรนะคะท่านผู้ชมคะรายการที่นี่ narathiwat สองหมดเวลาลงแล้วนะคะขอขอบคุณผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านนะคะท่านผอ.เขตท่านผอ.กลุ่มบริหารงานบุคคลและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านค่ะที่ได้ให้เกียรติติดตามรับชมรายการของเรานะคะครั้งต่อไปท่านสนใจประเด็นอะไรสามารถที่จะฝากประเด็นได้ที่สพป narathiwat เขตสองของเรานะคะวันนี้เราทั้งสามคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ